สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทศอีสานอินดี้นะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมา ให้เบิ่งกันนะครับเนาะก็ เมนูไอ้ หมูแดดเดียวทอดนะครับคือเก่าแล้วครับที่มันเหลือนะครับจาก คลิปที่ผ่านมานะครับผม ก็มื้อนี้ก็สิมี ไอ้ตำถั่วนำนะครับ สองอย่างครับ ตำถั่วกับกินกับไอ้ หมูแดดเดียวนะครับผม ทอดหมูแดดเดียวนะครับ สุกดีแล้วนะครับเนาะก็สิตักใส่จานนะครับผม ตักใส่จานครับ สีสันสวยงามคือเก่านะครับเนาะสำหรับ หมูแดดเดียวนะครับเนาะ ผมก็ตักใส่จานก็ตัก ใส่จานก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการ ตำถั่วนะครับเนาะก็ใส่ พริกก่อนนะครับเนาะตำพริกกับตำกระเทียมก่อนครับ ก็สิมี ไอ้มะเขือเทศนะครับ กับผักนาวนะครับ ถั่วนะครับเนาะ ตำบักพริกให้มัน โขลกให้มันละเอียดก่อนนะครับเนาะตำพริกไปก่อนครับ พอตำพริกเสร็จก็ใส่ถั่วนะครับเนาะใส่ถั่วบาด ใส่ถั่ว ถั่วก็มีสองอย่างครับมีถั่วแดงกับถั่วเขียวนะครับ ทางบ้านก็เอิ้นถั่วนังนะครับแดงๆบางนึงนะครับเนาะ ครับก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ชูรสนะครับปาแทน เพิ่มความนัวนะครับตามบาดนี้ครับ ตามไปก็ <coughs> พลิกไปตามไปกับพลิกไปนะครับเนาะ ตามไปเรื่อยๆครับพลิกไปเรื่อยๆบาดนี้ โดยฝีมือแม่บาทนะครับเนาะ ตามครับตามไป เมนูมื้อนี้ก็สองอย่างครับ ตอนต่อไปก็ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปครับ จักหน่อยครับ เพื่อเพิ่มความนัวของอรรถรสนะครับใส่กะปิลงไปครับบาท กะปิครับใส่กะปิลงไป ตามครับ ตามไปเรื่อยก็พลิกไปเรื่อยนะครับเนาะ ตามไปพลิกไปตามไปพลิกไปคือ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดีนะครับกับไอ้ ถั่วนะครับเนาะ
ตำใส่กะปิมันจังอร่อย
ครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศครับ ใส่บักเขือเทศเสร็จแล้วก็บีบบักนาวครับบาดนี้บีบบักนาว ครับบีบบักนาวลงไป บีบบักนาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามอีกครับ ตามพลิกไปพลิกมาครับให้ บักนาวมันเข้ากันกับไอ้ ถั่วเฮานะครับเนาะ เครื่องตำเฮา ครับพวกถั่วนี่แหละครับผม ตำไปพลิกไปตำไปพลิกไปนะครับผม นะครับ ชิมครับบาดนี้ พอดีบ่พอดีก็ ใส่ครับใส่น้ำปลาไปครับขาดน้ำปลาหน่อยนึงครับ ใส่ลงไป ตามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการตำถั่วนะครับ จะกินคู่กันกับไอ้ หมูแดดเดียวนะครับเนาะ ก็พริกหน่วยนี่ก็เอาไว้กัดครับหากว่าบ่เผ็ดเนาะครับต้องการเผ็ดก็กัดพริกหน่วยนี่แหละครับผม ครับผม เตรียมจานนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่จานนะครับตักใส่จานบาทนี่ ตักใส่จานครับผม ตักไป ก็บ่ได้ตำหลายนะครับตำแค่พอกินไอ้เวลาหนึ่งจังซั่นนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู ไอ้หมูแดดเดียวทอดกับตำถั่วนะครับผม ก็ข้าวก็สุกพอดีนะครับเนาะสุกพอดีนะครับ
ถ้าคลิปก็ ตัดต่อกันมันก็ยาวเอง
นี่แหละครับ กับข้าวของเฮามื้อนี้มีสองอย่างครับ ก็
เสร็จสรรพเรียบร้อยก็กินข้าวเนาะครับ
เข้าสู่ การ กินนะครับบาดนี้
ตำถั่วนะครับตำถั่วกินกับหมูแดดเดียวนะครับผม
ครับผม เข้าสู่การรับประทานอาหารครับ
เมนูมื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับผม
ขันแท้ขัดใส่นี่ก็ละครับหมูแดดเดียวนะครับเนาะ หมูแดดเดียวก่อนนะครับ
ถั่วตำถั่วกินกับไอ้หมูแดดเดียวครับผม
ครับผม ครับคำแรกนะครับผม แซ่บคือเก่านั่นแหละครับ เพราะว่าหมูแดดเดียวก็ตัวเก่านะครับเนาะ
กินข้าวครับบัด
ก็มักไว้นะครับ
ตำถั่วกับเนี่ยแหละครับหมูแดดเดียวนะครับผม
วางหนึ่งก็
ครับผม
ลองตำถั่วเทื่อนึงครับบาดนี้ตำถั่วใส่กับหมูแดดเดียวครับ
ขออนุญาตกินข้าวกันครับ